อ่ะ
ครับ
ค่ะ อี พี หนึ่ง สิ้นสุดการรอคอยค่ะ
สิ้น
ใช
เพราะว่า
สุดการรอคอ่ยใช่เราเราตื่นเต้นมาตลอดเนาะจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่แบบตั้งแต่ปิดกล้องแบบว่าได้เห็นบางทีได้เห็นแบบว่าเขาเรียกอะไร
มาก ใช่ครับ
draft มานิดๆหน่อยๆเห็นตัวแบบ
อืม
trailer มาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอุ๊ยเมื่อไหร่จะถึงวันที่ซีรีส์ตอนแรก on สักทีและ
ใช่ ตื่นเต้นที่จะได้เห็นตัวเองอ่ะ
ใช่แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วประเด็นเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ดูพร้อมกับแฟนๆ
ใช่
ก็คือเพิ่มความกดดันเข้าไปอีกว่าหลัง feedback หลังจากที่ดูในโรงเนี่ย
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
ครับ
เฮ้ยเขาจะมีแบบว่าถ่ายมา
เรา
reaction เราสองคนหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเขาอาจจะหรือต้องมี
ไม่แน่ใจ
GoPro ติดข้างหน้าป่ะว่าฮู้ฮู้อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราก็มีความแบบกดดันแหละกดดันเนาะกดดันไหม
เออ กดดันแต่ว่า
กดดันนะ
อี พี แรกอ่ะก็ส่วนมากจะเป็นหนักที่เขาไง
อ่า
อันนี้ part แรกจะเป็นหนักที่เขาคือ
ไม่แต่ว่าเปิดมาด้วยเจอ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 
นิดหน่อย
เจอคุณเทวดาก่อนเลยนะทั้งสองเทวดานะ
คือ
แล้วนะอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่ยังยัง
เปิดเลย
อี พี แรกเนี่ยฟุกว่ายังไม่ค่อยหนักใจมากเพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไรแต่คือสิ่งที่หนักใจคือแบบ part comedy ไง
อ๋อ
เราอยากเห็นว่า
เพราะว่าวันนี้คืออีพีสองสาม
เราเล่นออกมาเป็นยังไง ใช่เราอยากรู้ว่าแบบพอเล่นออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แต่คือ อี พี แรกเนี่ยผมกับหมอแซมเนาะเต็มๆผมพูดเลยเพราะว่าจะเป็น
ใช่
part part หมอ
part การแพทย์
เหมือนทุกคนรอรอดูฟลุ๊คเล่น comedy ด้วยนะ
ใช่
ฟุกก็รอดูตัวเองเหมือนกัน
เออบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับแน่นอน
ผ่านไหมอะค่ะ
ครับ
ผ่านไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจริงไม่ผิดหวังแน่นอน
จริงเหรอ
นี่เขามาแนวดราม่านะเขา
นี่แหละวันนี้
ดราม่านะ
เรียกว่าวันนี้ทลายกำแพงที่ทุกคนจะมองเขาเป็นสายดราม่าแล้วมีเรื่องไหนเวลามีเรื่องไหนที่เป็น comedy เนี่ยเขาจะเป็นตัวเลือกแรก
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ซีซั่นสองเหรอ
ต้องรอดูก่อน
ซีซั่นสองนี่คือเป็นมันยืนพื้นมาอยู่แล้วครับ
อืม
<laughs> มันยืนพื้นอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลือก
เหรอ
เออ
เออรอดูตอนจบ อี พี หกก่อนเออ
ซีซั่นสองมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลย
คือคืออี
เออ
พี หกเนี่ยจะเฉลยนะครับว่าใครเป็นพระเอก
เออเดี๋ยวรู้กัน
อี พี หกจะเฉลยนะครับใครเป็นพระเอกนะฮะจริงๆ
เออ
วันนี้ต้องถามก่อนเลยด้วยลุคน้องฟลุ๊คขนาดเนี้ยพี่ยูโดให้น้องกี่คะแนน
หมายถึงว่าลูกนี้เหรอ
ลุคนี้เลย
คือผมตอนแรกผมตกใจเลยผมนึกว่าผมอะ
บ้าแต่คุณรู้อยู่แล้วนี่ก็บอกอยู่แล้วว่าจะไปทำสีผม
ไม่คุณไม่ได้บอกผมว่าผมตอนไหน
เคยพูดอยู่ว่าจะแบบจะจะไปทำสีผม
แต่ผมไม่รู้ว่าคุณถ่ายปิดตอนไหนไง
อ๋
นึกออกป่ะ
อ
คือผมก็ไม่รู้ว่าคุณทำมาจะเราจะมาทำแบบว่าก่อนที่จะมา premiere คือผมคิดว่าจะทำหลัง
อืม
premiere ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกมีหลาย choice ว่าแบบจะทำเมื่อวานก่อนก่อนมาวันนี้หรือว่าจะทำหลังจากวันนี้แต่เราบอกว่าไหนๆก็ถ่ายปิดกล้องแล้วแล้วผมฟุกอะไม่ได้ทำเติมสีมานานแล้วแบบโคนมันสีมันเริ่มหลุดแล้ว
เออ เออ อ่า อ่าอ่า
ไหนๆก็จะทำแล้วก็เลยทำทีเดียว
เออ
ก็คือตั้งแต่หนึ่งทุ่มเมื่อวานจนถึงเที่ยงคืน
อืม
ยาว
รู้เปล่าว่าเวลาเวลาพี่ฟลุ๊คเขาแบบว่าเขามัดผมเก้าผมเนี่ยเขาบอกว่าตายยกด้อม
ใช่ตอนคือตอนแรกอ่ะผมเห็นเขาทำผมใช่ป่ะผมแบบเอ๊ะนี่ฉันมาผิดซีรีส์หรือเปล่าผิดเรื่องหรือเปล่า นี่นี่ฉันอยู่ในแบบว่าเอ่อเอ่อกระบี่กระบี่อะไรนะ
หนังจีนเหรอ
เออในหนังจีนแบบว่าซีรีส์แบบกระบี่
นางพญาจิ้งจอกขาว
นางพญาจิ้งจอกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะจิ้งจอกเทาอะไรเงี้ยดูดิโอ้โหแบบมัดผมแบบเอาจริงถ้าถือแบบใส่ชุดจีนหรือชุดแบบที่เป็นซามูไรอะไรเงี้ยแล้วสีดำผมว่าได้เลย
เอ้ย
ได้หน้าเขาได้ด้วยชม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 
ชม อยากให้น้องไปเล่นหนังจีนแหละเออ
เออนี่คู่ต่อสู้อย่างๆนะ
เอ้
เอ้ย
ย
เออ
อ่ะพี่ฟุกแล้ววันนี้นะคะพระเอกของเราเป็นไงบ้าง
ครับ อุ้ยวันนี้เขาหล่อมาตั้งแต่เข้ามาอยู่แล้วเพราะเขาแต่งหน้าทำผมมาตั้งแต่เช้าแล้วเพราะวันนี้เขาไปถ่ายละครมา
เออผมผมไป ใช่ผมไปถ่ายละครมาผมไปถ่ายละครมาเมื่อเช้า
แล้วเขาก็วิ่งมาเออ
อืมเขาไปวิ่ง <laughs> ไปวิ่ง
เขาก็วิ่งมางานต่อไงอะไรเงี้ย
เออเมื่อเช้าใส่แว่นมาด้วยไงเขาอาจจะไม่ชินอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่ก็เขาก็แบบหล่อทุกวันอยู่แล้วต้องไปรอดูในซีรีส์ยิ่งในซีรีส์เขาจะหล่อกว่าเดิมแบบร้อยเท่าพันเท่า
<laughs> ตื่นเต้นอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปพูดอะไรเยอะเดี๋ยวเขาคาดหวัง
ใช่ ฮะ เออเราต้องขายเยอะๆไว้ก่อนนะ
เหรอเดี๋ยวมันจะผิดหวังนะ
เอาเหรอ
ให้เป็นเรื่องของอนาคตใครจะ
<laughs> เออแต่
ครับ
ผิดหวังช่างเขา
เออแต่ผมบอกว่า
ครับ
เอ็ม วี เนี่ย เอ็ม วี เอ็ม วีของน้องฟลุ๊คเนี่ยโหผมบอกเลย
น่ารัก
ยังไงคะ
ว่ามดขึ้นมดขึ้น
มิ ใช่วันนั้นวันนั้นที่ไปออฟฟิศพี่กี่มาล่าสุดใช่ไหมเขาบอกว่าเขางงว่าแบบนี่ถ่าย เอ็ม วี หรือถ่ายพรีเวดดิ้ง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะแต่เขาก็บอกรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันถ่าย
เหรอ
เอ็ม วี เหรออะไรเงี้ย
เอ้ย
เราก็เลยจะรู้ว่าเฮ้ยมันจะหวานขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่าตอนที่เราถ่ายเราก็แบบไม่ได้ไม่ได้ดูหวานอะไรขนาดนั้น
เออเออ เออไม่รู้เหมือนกันด้วยความที่เราก็ไม่คิดเอาจริงนะว่าสตูของวากาเนี่ย จะแบบแปลงโฉมออกมาให้เป็นเหมือนแบบสวยได้ขนาดนั้นว่าแบบเราเราจะถ่ายได้ขนาดนั้น
ใช่ อืม ใช่
เอองงเหมือนกันต้องลองดูครับว่าวันนี้แหละเนาะเอ้ยพรุ่งนี้
ต้องรอดู ครับ วันนี้เราจะได้ดูพร้อมกันกับคนที่มาดูพร้อมกันในโรง่
ใช แล้ววันวันรุ่งขึ้นเราจะแบบ
ดูพร้อมกันทั่วโลก
YouTube
อ๋องั้นแสดงว่าคือวันนี้ใครมานี่คือสุด
ครับ ใช
special
่
Special ครับเรา
ก็เป็น special เป็น exclusive สำหรับคนที่มาอืม
ได้ของด้วย ได้ดู อี พี หนึ่งพร้อมเราด้วย
อืม
ได้ดู เอ็ม วี เปิดตัวด้วย
อืม
ไม่พอได้รู้ด้วยว่าใครเป็นคนแต่งเพลงอีกต่างหาก
อืม
ผมบอกเลยว่า
เออ
ผมบอกเลยว่า สุดๆคนนี้
ใช่
แล้วอาจจะได้ฟังแวบๆของเพลง อีกเพลงหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าจริงๆเรื่องนี้มีสองเพลงนี่
เฮ้ย
นี่คุยต่อห้านาทีนี่คือ spoil อี พี หก
<laughs>
<laughs> ผมบอกเลย อี พี หกอ่ะจะรู้ว่าใครเป็นพระเอก
เออ
เอ้าจริงๆก็คือ
จริงๆผมนี่แหละ
ไม่ใช่พี่ยูใช่ไหม
เออ
แต่
เราดูอีกทีแล้วกัน
ดูอีกทีแล้วกัน
<laughs> แล้วค่อยมาว่ากันใหม่
เออซีซั่นสองอาจจะเปลี่ยนพระเอก
ซีซั่นสองอะมาแน่แต่ว่าพี่ยูมาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ผมมามาแน่มาแน่เพราะว่าผมเป็นลูกรักแม่ผู้จัด
มาอยู่แล้ว เออ ได้อยู่แล้ว
เออ ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
อันนี้คือมัดมือชกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ซีซั่นสองไงมัดมือชกแล้วเนี่ย
เออ
ตำแหน่งลูกรักผู้จัดก็
ลูกรักผู้จัด
จะหนีไปไหนได้
อีกนิดนึงอีกอีกนิดนึงได้ได้ได้ที่แล้วอีกนิดนึงได้ที่ดินแล้ว
เออ
ถามอีกนิดนึงดีกว่า
ครับ
ครับ
ญี่ปุ่นเตรียมไปทำอะไรที่ญี่ปุ่นบ้าง
เอาจริงนะญี่ปุ่นเนี่ย กิน
อืม
เดินเล่นถ่ายรูปถ่ายรูปนี่คือหลักๆเลยถ่ายรูปกินเนาะกินกาแฟพาไปเที่ยวแล้วล่าสุดเนี่ย
ถ่ายรูป ใช่ แล้วก็พาไปเที่ยว
<laughs> มีมีแบบว่ารุ่นพี่ส่งคลิปส่งแบบสถานที่สถานที่หนึ่งมาเป็นแบบว่าไฮไลท์แบบแล้วแบบเป็นช่วงที่เราอยู่ที่นั่นพอดีในโตเกียวเป็นแบบว่า
จริงเหรอ
เออเป็นแบบ เหมือนซากุระ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
กี่วันคะ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไม่ใช่ยี่สิบสามใช่หกวันนะครับ
อืมอืมอืมหกวันเสียหกวัน
ที่พูดมาเหมือนแผนนี่คือเดือนหนึ่งแล้วนะ
คือ
ใช่
ใช่จริงเยอะนะจริงๆผมว่าคุ้มนะคือแบบเอาจริงเพราะด้วยความที่ช่วงนี้เป็นช่วง
อืม
high season ของญี่ปุ่นด้วยเนาะแล้ว แล้วตั๋วเครื่องบินเนี่ยก็
ก็แพงเหรอ
<laughs> ตอนเนี้ยที่ตอนถ้าเข้าไปจองตอนเนี้ยคือไปกลับห้าหมื่นแล้วนะการบินไทย้แต่ว่าตอนนั้นของเราได้ถูกเราก็แบบว่าจัดทริปได้แบบในราคาที่
โอ ครับ
ถือว่าคุ้มค่าสำหรับการที่ไปไปญี่ปุ่นห้าวันหก
ใช่
ห้าวันกว่าๆมีอาหารด้วยรวมที่พักด้วยแล้วเราไปกับเราสองคนด้วยซึ่ง ในราคาที่ผมว่าคุ้มค่าแล้วก็จริงๆก็ยังมีพอยังมีอีกที่อีกที่สามารถจองได้
คุ้ม อืม ใช่อยากให้ทุกคนได้ไปด้วยกันเพราะว่ามันเป็นแบบ Exclusive Trip จริงๆที่แบบจะได้ทั่วถึงกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมบอกเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะซีรีส์ on เนี่ยอยากไปยิ่งกว่าเดิมอีกเอ่อ
ใช
เพิ่มแล้วเราต้องเริ่ม
ครับ
ใช่ใช่
ฝากดีกว่าค่ะฝากให้ทุกคนติดตามเราแล้วก็เดี๋ยวขอปิดท้ายฟลุ๊คอาจจะแบบว่าร้องเพลงให้สักท่อนหนึ่งแล้วกัน
ครับ อืมโอ้เสียงจะได้เหรอพี่จอย
ได้
เสียงยังไม่สบายอยู่ด้วยโอเค
ได้งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมเปิดผมผมฝากก่อนแล้วกันให้น้องเป็นคนปิดนะโอเคก็ก็ฝาก
เออ
Make a Wish ภารกิจในเทวดาด้วยเนาะวันนี้ออนเป็นเป็นตอนแรกก็ช่องทางก็คือวิวทุกวันพุธตอนหนึ่งทุ่มตรงเนาะก็มีหกตอนหกอี
ทุ่ม ครับ
พี ก็จริงๆสามารถดูพร้อมกันได้ดูสดได้ดูย้อนหลังได้
อืม
แล้วก็ไปเล่น
ใช่
Twitter ด้วยกันได้เนาะจริงๆเราก็จะดูสดไปพร้อมๆกันอยู่แล้วแล้วก็เล่น
ครับ
Twitter ไปด้วยกันก็
ครับ
ฝากด้วยนะครับผมว่าคือเราตั้งใจกันทำงานกันมาแบบอย่างทางผู้จัดเนี่ยก็คือสองปีของเราก็อาจจะประมาณ
อืม
เกือบเกือบปีก็ อยากให้ทุกคนได้ดูผลงานดีๆเนาะเรื่องราวดีๆจากแบบหมอแซมด้วยจากแบบทีมเขียนบทแล้วก็ที่เราแบบว่าได้การถ่ายทอดของตัวละครของเราทุกคนก็ฝากด้วยครับผม
ครับ ครับ ครับก็ฝากเช่นกันครับก็เรื่องนี้ทุกคนตั้งใจทำงานกันมากก็อยากให้ทุกคนได้ดูซีรีส์แนวใหม่ที่มันมีความแบบครบรสไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืม
comedy แล้วก็ดราม่าเป็นแบบแฟนตาซีด้วยแล้วมีการแพทย์
แฟนตาซี ใช่
เสริมเข้ามาด้วยครับก็อยากให้ทุกคนได้ได้รับชมกันก็ฝากด้วยครับ
ใช่ใช่ อ่ะ นะฝากเพลงไหม
ฝากเพลงด้วยครับก็เพลง
ชื่อเพลงอะไรฮะ
Make a Wish ครับ
ขอสักท่อนได้ไหมครับ
ได้ครับได้ฮะ <coughs> อยากเก็บเธอไว้
เธอ ไม่
อย่าเพิ่งไป
ไป
ไหน
ไหน อยากจะขอให้เธออยู่ให้ฉันมีเธออยู่ <laughs> จะดีต่อใจอ่ะ
อยากจะคอยเธออยู่แค่ฉันมีเธออยู่ ก็คงจะดีต่อใจ
ครับ
ฝากด้วยนะครับผมถ้าออนแล้วก็อย่าลืมไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆนะครับ
นี่ รับรองครับว่าหวานมดขึ้น
เอ
ฮะจิกหมอนก็หมอนคาไปหลายใบ
้ ได้
<laughs> ฝากด้วยครับผมบ๊ายบายครับ